สวัสดีค่ะ มารู้จัก 5 วิธีแก้ปัญหาลูกติดมือถือแบบเห็นผลยั่งยืน ไม่ทำร้ายจิตใจเด็ก ปัญหาลูกติดมือถือเป็นปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่หลายบ้านกลุ้มใจกันสุดๆเลยใช่ไหมคะ ยิ่งกับลูกเล็กๆด้วยแล้ว ยิ่งควบคุมยาก หากไม่ยอมให้ลูกก็ร้องไห้โวยวาย จนสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ยอมใจอ่อนทุกที โทรศัพท์มือถือเป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์และโทษในตัวของมัน แต่สำหรับเด็กเล็กๆนั้น หากติดมือถือแล้วจะส่งผลร้ายต่อพัฒนาการของเด็กหลายด้าน คุณพ่อคุณแม่จึงไม่ควรให้ลูกเล่นมือถือก่อนอายุ 3 ขวบจะเป็นการดีที่สุด และหลังจากลูกอายุ 3 ขวบไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ควรสนใจควบคุมดูแลลูก ไม่ให้ติดมือถือมากเกินไปด้วย สำหรับวิธีการช่วยลูกให้เลิกติดมือถือ ขอแนะนำดังนี้ค่ะ 1. เป็นตัวอย่างให้ลูกเห็น คุณพ่อคุณแม่ต้องเริ่มสำรวจตัวเองก่อนเลยว่า คุณพ่อคุณแม่เองมีนิสัยติดมือถือเหมือนกันหรือเปล่า หากลูกเห็นคุณพ่อคุณแม่เล่นมือถือตลอดเวลา แม้แต่เวลาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างตอนกินข้าว เด็กๆก็จะเลียนแบบ และไม่เชื่อคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ได้ จึงแนะนำให้เริ่มแก้เพื่อที่พฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่ก่อนเป็นอันดับแรก 2. กำหนดกติกาการเล่นมือถือ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรปล่อยให้ลูกเล่นมือถือเพลินแบบไม่มีกำหนดเวลานะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่ควรเป็นผู้ควบคุมการเล่นของลูก โดยมีการกำหนดกติกากันก่อนว่า จะให้ลูกเล่นได้นานแค่ไหน เช่น ลูกเล่นได้ 1 ชั่วโมงเท่านั้น และควรจริงจังกับเวลาที่ตกลงกันด้วย ไม่ปล่อยให้ลูกเล่นเกินเวลา เพราะจะทำให้ลูกไม่เชื่อถือในคำพูดของคุณได้ค่ะ โดยปกติแล้วสำหรับเด็กเล็กๆ ควรให้เวลาเล่นมือถือไม่เกิน 1 ชั่วโมงค่ะ 3. ไม่ซื้อโทรศัพท์มือถือให้ลูกเล็ก คุณพ่อคุณแม่ควรเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือเสมอ ไม่ควรให้ลูกยึดเอาโทรศัพท์มือถือไปเล่นจนคุณพ่อคุณแม่ควบคุมเขาไม่อยู่ หรือไม่ควรซื้อโทรศัพท์มือถือส่วนตัวให้ลูกเล็กๆค่ะ 4. ชวนลูกทำกิจกรรมร่วมกัน อันที่จริงเด็กๆเป็นวัยที่สนุกกับกิจกรรมได้หลากหลาย บางครั้งเด็กๆชอบเล่นโทรศัพท์มือถือ เพราะว่าเขาไม่มีกิจกรรมอื่นๆที่สนใจ คุณพ่อคุณแม่จึงควรชวนเด็กๆเนี่ยไปทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง เช่น ชวนไปเที่ยว ชวนประดิษฐ์ของ หรืออาจชวนลูกไปเรียน เสริมทักษะสนุกๆ เช่น เรียนกีฬาหรือดนตรี อย่าลืมสังเกตว่าลูกชอบอะไรและให้เขาได้ทำสิ่งนั้น เด็กๆอาจสนุกกับกิจกรรมต่างๆ จนพักการเล่นมือถือไปเลย 5. คุณพ่อคุณแม่ต้องอยู่ด้วย และมีความสุขกว่ามือถือ เด็กบางบ้านติดมือถือ เพราะในมือถือมีสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขได้มากกว่า การอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เช่น เวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วชอบโดนดุ หรือโดนต่อว่าในทางลบ เขาจึงหนีไปเล่นมือถือ ที่มีสิ่งที่เขาสนุกและมีความสุข คุณพ่อคุณแม่จึงควรต้องปรับตัวเองให้เป็นคนที่ลูกอยากอยู่ใกล้ โดยให้ความรักความเข้าใจและเอาใจใส่ลูกให้มากๆค่ะ